어이씨. 야! 그래, 이렇게 왔어, 이렇게. 뭐야, 왜, 왜, 왜? 재밌어? 어, 재밌냐?
view가 너무 좋아.
와, 씨. 야,
오른쪽에 타고 차고 타야 돼.
야, 사장님 유튜브래.
아, good, yeah?
어.
Good.
Thank you, thank you.
Yes. Yeah.
어.
한 번 더 타? <laughs>
View가 어.
야, 유튜브래, 유튜브.
Brother, how you feeling now? How you feel, how you feeling now?
어, nice, nice, nice.
Yeah. Can you speak uh what you feeling?
<laughs>
You can speak Korean, yeah?
어,
어, view very nice.
Yeah.
<laughs>
Very nice.
Very nice.
유튜브래, 유튜브, 유튜브.
아, 이게 유튜브에 지금?
어, 라이브 방송, 라이브 방송.
<laughs> 아, 왜, 왜.
You okay? You okay?
아,
You okay?
나,
<laughs>
나 깜짝 놀랐어, 아까 나 괜히 나 찍어갖고 깜짝 놀랐는데.
아, 나 웃음 나면 안 되는데?
โอ้อันนี้จะเป็นภาพบรรยากาศที่ว่าเพิ่นได้บินประมาณ สิบห้า นาทีตอนนี้ แบบว่าเพิ่นมีความรู้สึกบอกบ่ได้เลยเพิ่นว่าโอ้โหอันนี้ก็เพราะว่าเป็นครั้งครั้งทำอิฐเนาะของเพิ่นอยู่ในอ่าวังเวียงเนาะ <laughs> ยองเอ็ม you start <laughs> โอเคบัดนี้จะเป็นรอบของอันผู้นี้แล้วได้อบัดนี้อันนี้เราเป็นผู้ที่สามเนาะเอออ่าเป็นรอบของเพิ่นสตาร์ทแล้วได้อบัดนี้เพิ่นก็อืมมีความตื่นเต้นหลายอืมแล้วเราก็จะมี double safety เนาะเออนี่ก็จะมีอุปกรณ์โน่นนี่นั่นให้เอ้ย
오케이.
โอเค
오.
อ่าก็จะมีทีมงาน staff ทุกคนแม่นเฮ็ดเวียก
他们全部预定了今天下午，
เข้มแข็ง
现在他妈的一
ห้าวหัน
一条是飞不了了。
อันนี้ก็จะเป็น double safety เนาะแล้วก็แม่นอาเฟยเพิ่นจะมีกล้องตั้งให้เลย อันนี้จะเป็น GoPro Max สามร้อยหกสิบ องศาเนาะอ่าแล้วกัปตันก็มีการ checking โน่นนี่นั่นอ่า
긴장돼.
Yeah. Begin take off แล้วตอนนี้เออ maybe they worry some safety belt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  that that here maybe can you check? 네, 가자.
啊，妈妈了。